Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams.
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ NAE FOR YOU คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีตั้งค่าไม่ให้หน้าจอมือถือดับเองอัตโนมัติ โดยปกติมือถือแต่ละเครื่องแต่ละยี่ห้อนะครับ ก็จะมีการกำหนดระยะเวลาในการปิดหน้าจอไว้นะครับ อย่างเช่น มือถือของผมนั้นนะครับ เริ่มตั้งแต่ 15 วินาทีไปจนถึง 30 วินาทีนะครับ คราวนี้ผมจะมาทำการตั้งค่าไม่ให้หน้าจอมือถือทำการปิดหน้าจอโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ถ้าจะปิดนะฮะผมก็ต้องปิดเองโดยใช้ระบบแมนนวลหรือว่าใช้มือของผมเองนะครับผม โอเค เราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับคุณผู้ชม อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store ปุ๊บ หลังจากนั้นแตะที่ช่องค้นหา แล้วพิมพ์คำว่า Caffeine หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Caffeine C A F F E I N E หลังจากนั้นก็กดค้นหาปุ๊บ หลังจากนั้นก็มาแตะที่ตัวแอปเลยนะครับปุ๊บ นี่ครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ทำการติดตั้ง ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วแตะคำว่าเปิดปุ๊บ จะมี pop-up เด้งขึ้นมาในหัวข้อ Welcome นะครับ ตอบโอเคเลยปุ๊บ หลังจากนั้นไม่ต้องทำอะไรนะครับ กดปุ่ม Home ออกจากหน้าจอนี้ปุ๊บ แล้วให้คุณผู้ชมใช้นิ้วแตะที่ด้านบนและลูดลงมานะครับ บนแถบแจ้งเตือน ปุ๊บ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกปุ๊บ แล้วมาแตะตรงนี้ครับ เมนู 3 จุดปุ๊บ แตะลำดับปุ่มปุ๊บ นี่ครับแอป Caffeine หรือว่าคาเฟอีนนะครับผม เราจะทำการนะครับใช้นิ้วแตะค้างแล้วลากลงมาที่บริเวณนี้ แต่ว่าตรงเนี้ยมันเต็มหมดแล้วนะครับ เราก็ปัดไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วแตะที่คาเฟอีนนะครับ แตะค้างไว้ปุ๊บ ลากลงมาครับ เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ นี่ครับ แล้วเราก็ปล่อยปุ๊บ แล้วก็นะฮะนำมาวางไว้ที่ตำแหน่งนี้แล้วนะครับนะฮะสำหรับแอปคาเฟอีนเนาะหรือว่าแอป Caffeine ต่อไปแตะคำว่าเสร็จสิ้นปุ๊บ ก็เรียบร้อยนะครับคราวนี้ลองปัดไปทางซ้าย นี่ครับแอป Caffeine ก็อยู่ตรงนี้นะครับ กดปุ่ม Home ออกไปปุ๊บ เวลาเราจะใช้งานนะครับ กรณีที่เราต้องการที่จะตั้งค่าไม่ให้มือถือของเรานั้นปิดหน้าจอโดยอัตโนมัตินะครับเราก็ใช้นิ้วแตะด้านบนแถบการแจ้งเตือนลูดลงมา ลูดอีกนะครับ ปัดไปทางซ้ายเพื่อหาแอป Caffeine หรือว่าคาเฟอีนนะครับ เราก็แตะไปในส่วนของแอปเลยปุ๊บ พอเราแตะเสร็จปุ๊บนะครับ หลังจากนี้ไปมือถือของเราก็จะใช้งานได้ตลอดนะครับ จะไม่มีการปิดหน้าจอโดยอัตโนมัติแต่อย่างใดนะครับนะฮะซึ่งในส่วนของการตั้งค่าที่เราตั้งเอาไว้ว่า 15 วิหรือว่า 30 นาทีนั้นนะครับ จะไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าตัว Caffeine จะทำงานแทน นั่นก็คือ พอเราเปิดใช้งานนะครับ ในส่วนของหน้าจอมือถือจะเปิดใช้งานตลอดไม่มีการปิดโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะกลับให้มือถือของเรานั้น กลับไปใช้งานเหมือนปกติเช่นเคยนะครับนะฮะเราก็เพียงปิดตรงนี้ ปุ๊บ เพียงเท่านี้มือถือของเราก็จะกลับไปใช้ระบบปิดหน้าจอโดยอัตโนมัติที่เราตั้งค่าไว้ในมือถือนั่นเอง ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือวิธีตั้งค่าไม่ให้มือถือปิดหน้าจอโดยอัตโนมัตินั่นเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE FOR YOU ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ